อุ้ย เงินเยอะแยะเลยวะ
เออเก็บกระเป๋าตังค์ได้ค่ะเก็บกระเป๋าตังค์
เงียบๆดิ
พี่นี่ตาดีจังเลยนะสมัยนี้ถ้าพกกระเป๋าแบบนี้น่าจะเป็นคนแก่แน่เลยอะ
นี่สิ อยากรู้ไปทำไมเนี่ยมันเป็นของใคร เอามานี่ ถ้าเราหยิบเงินในกระเป๋าตังค์แบบเงียบๆเนี่ยเธอไม่พูดฉันไม่พูดเนี่ยใครจะไปรู้สังคมสมัยเนี้ยถ้าเธอใจดีเกินไปอ่ะจะเสียเปรียบรู้ป่ะ
แล้วแต่พี่ละกัน หนูไม่คุยด้วยหรอก ถ้าแฟนของคุณมีข้อบกพร่องทางศีลธรรมคุณจะเลือกให้อภัยหรือเปล่า หลังจากเรื่องนั้นเกิดขึ้นแล้ว
สี ยังงอนพี่อยู่เหรอ ดูสิ พี่ซื้อดอกไม้มาให้ด้วยนะ แล้วก็นี่ไงโฟมล้างหน้าที่หนูบ่นว่ามันหมด
ฉันเงียบไม่คุยกับเขาเป็นอาทิตย์
สี สี ที่รักกลับมาแล้วล่ะครับ ดูสิ พี่ทำกับข้าวให้ด้วยนะ
ระหว่างนั้นฉันมักจะลังเลระหว่างเลิกกับเขาหรือให้อภัยเขาตลอด
ที่รัก พี่ขอโทษนะพี่ผิดไปแล้วอะที่ผ่านมาที่พี่พูดอะไรไปเนี่ยพี่ไม่รู้เรื่องเลยอะยกโทษให้พี่ด้วยนะพี่ผิดไปแล้วจริงๆนะ
เพราะยังไงสิ่งที่เขาทำดีกับฉันก็มากกว่าความผิดที่เขาทำอยู่ดี
ที่รัก พี่ตัดยาให้เรียบร้อยแล้วนะ เวลาหนูหยิบยาเนี่ยจะได้ไม่บาดมือไง
อืม
สีเรื่องงานแต่งเนี่ยพี่จัดการเรียบร้อยแล้วนะ แล้วส่วนทะเบียนบ้านเนี่ย หนูจดทะเบียนสมรสกับพี่เมื่อไหร่เนี่ย พี่จะเพิ่มชื่อหนูในทะเบียนบ้านนะ นี่
ขอบคุณนะคะ
อืม สี สีเลือกจะแต่งงานกับพี่แล้วเนี่ย สีต้องห่างไกลจากพ่อจากแม่เนี่ย สิ่งพวกนี้มันเป็นความจริงใจที่พี่ต้องทำให้หนูอยู่แล้วใช่ไหม
เพราะยังไงเขาก็ให้เกียรติและนึกถึงความรู้สึกฉันตลอด เพราะยังไงคนรอบข้างก็ต่างชื่นชมว่าเขาดีมาตลอด
เอ้าซีแกโชคดีมากเลยนะเนี่ยที่ได้ฟีฟ่าเขาเป็นแฟนอ่ะเขาอะนะรู้ว่าแกแพ้เครื่องสำอางนะโทรมาถามฉันตลอดเลยว่าจะซื้ออันไหนให้แกดี
ผมก็แค่อยากให้เขาสบายใจอะ
หุยแหม มดขึ้นเต็มบ้านหมดแล้วมั้งเนี่ยอ่ะวันนี้เนี่ยฉันซื้อมาให้แล้วนะเห็นพวกแกรักกันอ่ะฉันก็ดีใจแล้วเอาเป็นว่าอันนี้ถือว่าเป็นของขวัญให้กับคู่รักของแกแล้วกันเนาะ นี่ฟีฟ่านายต้องดูแลเพื่อนฉันดีๆเข้าใจไหม
อืม ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ผมเนี่ยจะรักแค่ซีคนเดียวตลอดไป
เขินนะ
และสุดท้าย ตัวฉันเองก็ไม่ยอมปล่อยความรักที่อยู่ด้วยกันมานานถึงแปดปีง่ายๆหรอก พี่จะเลิกทำตัวแบบนี้ได้จริงๆเหรอ
อืม สาบานเลย
หรืออาจเป็นเพราะฉันคิดมากไป ฉันบอกกับตัวเองแบบนี้ตลอด ต่อมาเขายังคงดีกับฉันเสมอมา
ซี คุณสวยมากเลยอะ
ดีถึงขั้น เรื่องเร็วๆไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย
โอ้ยหวานหมดขึ้นหมดแล้วค่ะอุ้ยอุ๊ยแสบตาเบาหวานขึ้นตา
ฉันคิดว่าตัวเองเลือกถูกแล้ว พวกแกทำอะไรกันอะ แต่ต่อมาไม่นาน ความจริงกลับทำให้ฉันตื่นจากฝัน
ซี พี่ขอโทษ
ถึงขั้นพาคนอื่นมามีอะไรที่บ้านเลยเหรอ ไม่เห็นหัวหนูหรือไง
ซี ให้อภัยพี่นะซีนะ
ยังมีหน้ามาขอให้ให้อภัย งานแต่งเนี่ยหนูว่าไม่จำเป็นอีกต่อไปละ พี่ใส่หัวไปได้ละ ใส่หัวไป ออกไปสิต้องไม่เจออีก
ซี ที่ผ่านมาเนี่ย พี่ทำดีกับซีขนาดไหนจะจบความสัมพันธ์ของเราทั้งหมดเนี่ยด้วยการที่พี่ทำผิดครั้งเดียวเนี่ยนะฮะ
วินาทีนั้น หนูเป็นคนจบความสัมพันธ์งั้นเหรอ พี่ทำผิด แต่พี่โทษหนูเนี่ยนะ ฉันได้รู้ว่า มันเลวมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
นี่ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้มันก็ต้องมีผิดพลาดบ้างดินี่ อย่าซีเรียสเลยนะ
ฉันเองที่มองเขาไม่ออกเอง
สังคมสมัยเนี้ยถ้าเธอใจดีเกินไปอ่ะจะเสียเปรียบรู้ป่ะ
อดีตเขาเคยรังแกคนอื่นมาก่อน หลังจากนั้น
อ๋อ
แน่นอนที่เขาจะมารังแกคุณเหมือนกัน
ซี คือพี่ผิดไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่จะชดใช้เรื่องทั้งหมดให้เองนะแบบนี้ โอเคหรือยังครับ นี่ เมื่อกี้มันก็ผ่านมาแล้วอะหนูช่วยลืมๆไปได้ไหมอะ เราจะแต่งงานกันแล้วนะ แล้วพี่เนี่ยก็เชิญแขกมาหมดแล้วด้วย แล้วถ้าเราเลิกกันไปตอนเนี้ยพี่ว่า มันคงไม่คุ้มหรอกนะซีใช่ไหม
เราเลิกกันเถอะ แล้วพี่ก็ไสหัวไม่ได้แล้ว หยุดพูดทุกอย่างได้แล้วถ้าพี่ไม่หยุดพูดเนี่ยเรื่องทั้งหมดของวันเนี้ย หนูจะบอกให้ทุกคนรู้ ว่าผู้ชายที่แสนดีแบบพี่เนี่ยมันเลวและต่ำทรามแค่ไหน เมื่อศีลธรรมมีรอยเปื้อนมันก็มีแต่จะมีรอยดำขึ้นเรื่อยๆอย่าคบกับคนที่นิสัยสันดานมีปัญหา
โถ่เว้ย
เพราะสุดท้ายความรักดูกันที่นิสัยและความรับผิดชอบเราต้องรักคนที่เขาดีอยู่แล้ว ไม่ใช่คนที่ดีกับเราแค่เปลือกนอก